มากๆแล้วค่ะ
เตรียมตัวเตรียมตัวไปยังไงบ้างพี่ฟ้าสำหรับการไปคานครั้งนี้ก่อนไป
มีเวลาน้อยมากแม้กระทั่งบอกว่าพรุ่งนี้จะบินวันนี้ก็ยังถ่ายละครอยู่จนถึงแบบห้าทุ่มอะไรเงี้ยซึ่งก็มีการเปลี่ยนแผนจนวินาทีกันสุดท้ายเลยชุดต่อชุดอะไรเงี้ยก็แก้ไขสถานการณ์เรื่องชุดเรื่องหน้าผมกันไปเพราะว่าจริงๆก็ต้องบอกว่าการเตรียมตัวครั้งนี้เนี่ยเรามีเวลาน้อยมากๆจริงๆ
อ่า
งั้นแสดงว่าเราก็พอจะทราบ feedback หลังจากที่เราได้มาปรากฏตัวบนพรมแดงอยู่
เออ
คือหนูจะบอกว่าสำหรับคนที่รู้สึกว่าเราก็เราก็ได้อ่านเนาะไม่ชอบสำหรับวันแรกคือต้องบอกว่าจริงๆวันที่หนูไปเดิน
อ่า
red carpet วันแรกอะ ตอนแรกอะเราไม่ได้มีชื่ออยู่ใน list คือจริงๆจะไม่ได้เดินแต่ว่าทางแบรนด์ที่เป็นเอ่อคริสโตเฟอร์นะคะเขาขอให้เราไปเป็นนางแบบช่วยเดินชุดเขาให้
อ่า
ซึ่งก็เป็นชุดของทางฝรั่งเศสซึ่งจะบอกว่าสไตล์บ้านเขาแฟชั่นเนี่ยก็จะเป็น feel นี้ส่วนมากเลยอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยโอเคให้เขาตัดสินใจช่วยกันเลือกชุดแล้วก็ใส่ชุดนั้นเดินออกไปก็ไม่ได้เป็นชุดที่ทางเราเตรียมไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าภาพรวมเราก็รู้สึกว่าโอเคแล้วเราก็ชอบแล้วเพราะว่า คนไทยอาจจะไม่ชอบสไตล์นี้แต่บ้านเขาเขาก็รู้สึกว่าแบบนี้มันก็ก็สวยของเขาอะไรเงี้ยค่ะแต่ที่เหลือเราก็ได้มีการเตรียมชุดกันไปมีเปลี่ยนแผนบ้างเปลี่ยนชุดบ้างก็คือแก้ไขกันหน้างานเลยค่ะ
เพราะหลายคนเขาบอกว่าชุดมันแบบว่าเหมือนแบบไม่ได้เห็นสัดส่วนจริงๆของอิงฟ้ามัน
อ๋อ
มันไม่ฟิตมันไม่ fit in ตัวเรา
กลายเป็นดูแบบไอ้นี่ไปหมดเลย
มีโอกาสได้ fitting ก็คือก่อนที่เราจะเดินเลยก็บางอย่างก็แก้ไม่ทันใช่ค่ะอย่างเช่นเรื่องความยาวก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นความตั้งใจของเขาที่อยากจะให้ยาวแบบนั้นหรือว่าเราเขาเขาแก้ไม่ทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีเวลา fitting ให้เขาน้อยมากๆใช่ค่ะ
ชุดแรกใช่ไหม
ชุดแรกชุดแรก
เพราะหลายคนเขาบอกว่าวันแรกคือเราแบกชุดเลย
โอ้ยแต่ว่าคริสโตเฟอร์เขาน่ารักมากเลยหนูอยากให้คนไทยแบบใจดีกับเขาเยอะว่าเพราะว่า
ไม่แต่ไม่แต่ชุดมันสวยชุดมันสวยแต่แค่เราไม่ได้แค่
ใช่มันอาจจะเป็นไซส์ของของนางแบบที่นู่นแล้วก็เราไม่ได้มีเวลา fitting ให้เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ในในแง่ ในแง่ของการทำงานเป็นนักแสดงอะค่ะพี่ฟ้าเราไปเก็บเกี่ยวอะไรจากตรงนั้นมาบ้าง
ตรงนั้นบ้าง
หนูไม่รู้ว่าวันที่สิบหกอ่ะวันสุดท้ายที่เราได้เดินนะคะ คือเราได้เดินพรมเดียวกับ เอ่อแองเจลิน่า
น่าจะ
คือถ้าหนูรู้หนูจะอยู่ข้างในนานกว่านี้อะไรเงี้ยเพราะว่าพอเราเดินเข้าไปมันก็จะมีทางออกให้เดินออกแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ
ก็ไปได้
ยืนยืนอยู่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเดิน หนูเดินก่อนเขาแค่ประมาณไม่ไม่กี่นาทีประมาณประมาณห้าถึงสิบนาทีได้เงี้ยค่ะแล้วก็ได้เจอกับดาราฮอลลีวูดหลายๆคนก็รู้สึกว่าแบบ ไม่คิดไม่ฝันเนาะว่าเราจะได้ว่าเราจะแอบน้ำตาคลอไปหลายรอบเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกภูมิใจ
อยาก อยากรู้ความรู้สึกแรกของพี่ฟ้าที่เท้าแตะพรมแดงที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
พรมในในจอมันเหมือนยาวมากอะนะคะ พอเรามองจากมุมเคนอะแต่แต่ในความเป็นจริงคือมันสั้นมากประมาณเท่านี้ไปถึงตรงนู้นเองคือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเก้า แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วเราต้องเราต้องทำ airtime ตรงนั้นให้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ได้ภาพหรือว่าได้บรรยากาศตรงนั้นฝากฝากคนไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ เหมือนเหมือนตอนที่หนูเดินลงไปอะไรเงี้ยมันจะมีวันแรกอะค่ะที่เราได้เดินช่วงประมาณสี่ทุ่ม สิ่งที่เรารู้สึกว่า complete ก็คือมีมีช่างภาพประมาณ สองถึงสาม คนเรียกชื่อเราอะไรเงี้ยใช่ทั้งที่เราก็ไม่ได้บอกว่าเราคือใคร
อ๋อ
ใช่ค่ะก็มีแบบประมาณ สองถึงสาม คนที่เรียกแบบว่าอิงฟ้าฟ้าฟ้าอะไรเงี้ยก็ก็ก็ได้ยินค่ะตอนที่เดินคู่กับบอสนะคะใช่แต่ว่า
ใจฟู
แต่ ใจฟูหนูก็ยังหันมาบอกบอสว่าบอสเขารู้ชื่อหนูได้ไงอะไรเงี้ยอ่าอ่าก็
เออ นี่มาไกลมากเลยนะเส้นทางอิงฟ้า
เออ
ใช่มีประมาณมีมีประมาณ สองถึงสาม คนได้ค่ะแต่ก็ทำให้เรารู้สึกว่าต่อไม่ว่าเขาจะรู้ด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ว่าแค่เขาเรียกชื่อเราช่างภาพบน red carpet ที่คานอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่า complete แล้วค่ะ
อย่างคน
ถ้าอย่างตอนเดินวันแรกที่เดินคู่กับพี่ณวัฒน์อะมันมีเหมือนมีดราม่าเขาเอาไปเล่นกันว่าแบบพี่ณวัฒน์โดนช่างภาพไล่ออกอันนี้คืออยากให้เราอธิบายหน่อย
โดนไล่เออ มันยังไงลูก
เห็นใช่ไหม
มันคือยังไงลูก
มีค่ะเป็นปกติค่ะ
อืม
ซึ่งจริงก็แอบลุ้นกลัวบอสจะนอยอยู่แต่ว่าบอสไม่นอยพอเห็นรูปในเกตตี้ปั๊บ โอ้ยแบบพี่หล่อเนอะ
โอ้ยเขาหล่อ
ดูดีเนาะลอดกล้องนี้เนาะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่นอยเราก็ดีใจแต่ว่าอ่าเราก็เราก็อยู่ในเหตุการณ์ที่ที่อาจจะมีนักเอ่อช่างช่างกล้องบอกว่า
เออ เออ
อ่าอ่าประมาณนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันเป็นช่วงที่เขานึกว่าเราจะ present ชุด
เออ
เพราะว่าหนูไปในนามของแบรนด์คริสโตเฟอร์เขาก็เลยอยากจะถ่ายชุดเต็มๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
ปีปีหน้าจะได้เห็นไหมคะพี่ฟ้าเป็นแดง
มีแววว่าจะได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะใช่ใช่ต้องมาเป็นกำลังใจให้กับ
อ๋อ
Lady B กับคุณบุญเรื่องว่าจะไปในทิศทางไหนค่ะ
จริงๆสำหรับปีนี้ที่ไปร้อยคะแนนเต็มให้ตัวเองเท่าไหร่
ถ้าเรื่องความ ความมุ่งมั่นความตั้งใจก็ให้ เก้าสิบแล้วกันค่ะ แต่ถ้าเรื่องของการเตรียมตัวก็ยังให้ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ เพราะเรารู้สึกว่าเวลาเราน้อยจริงๆแล้วมันทุกอย่างมันกระทัดรัดไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างการไปเมืองคานครั้งนี้หลายคนบอกว่าอิงฟ้า engage โหดมากยอดลงรูปในไอจีเขาหนึ่งล้านไลค์
ก็ต้องขอบคุณทางแฟนคลับด้วยค่ะแล้วก็แฟนคลับที่นู่นด้วยที่แบบว่าคอยดูว่าเราจะมาลุคไหนลุคไหนแฟนคลับก็ช่วยกันดันแล้วก็ support เต็มที่เพราะเขาก็รู้ว่า เอ่อ engage เป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับสื่อที่นู่นที่เขาจะเลือกลงภาพหรือว่าเขาจะเลือกลงข่าวอะไรเงี้ยค่ะใช่
แล้วทีนี้ไปถึงดราม่าตอนที่ว่าเราให้สัมภาษณ์เนาะกับทางสื่อต่างประเทศมีคนเอาเรามาเป็นประ ว่าทำไมเราถึงให้สัมภาษณ์เป็นภาษาไทยใช้ล่ามอย่างเงี้ย
จริงๆมีดาราไทยหลายคนที่มีโอกาสได้ไปเราเลือกที่จะไม่สับเพราะว่าไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้
เออ
ตอนแรกเขาก็ถามหนูว่าหนูอยากจะสัมไหมเพราะว่าถ้าภาพที่ออกมารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีดราม่าอยู่แล้วเรื่องการที่เราไม่พูดก็ให้เขาเราก็เขาก็ให้เราเลือกเลยว่าจะจะสับไหมอะไรเงี้ยหรือว่าจะเอาแค่ภาพพอซึ่งหนูก็ตัดสินใจว่าหนูจะสับ ก็จะตอบเป็นภาษาไทยเพราะว่าเรามีล่ามไว้ทำไมเรามีล่ามก็ไว้แปลได้ซึ่งต้องบอกว่าคนไทยจะติดการว่ามองว่าเฮ้ยพูดไทยไม่ได้นั่นแปลว่าแบบ ออกมาไม่ดีแต่จริงๆคือมีต่างชาติหลายคนอย่างเช่นลาตินหรือว่าในแถบที่เขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเขาก็ใช้ล่ามเหมือนกัน หนึ่งในเจ็ดคนก็มีประมาณ สองถึงสาม คนที่ใช้ล่ามในการพูดภาษาสื่อกลางภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องปกติสำหรับหนูหนูมองว่าเราผ่านดราม่าเรื่องนี้มาหลายครั้งกับการประกวดนางงามและอันนี้น่าจะเป็น อีกหนึ่งดราม่าเล็กๆที่เราเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไม่ได้ให้ค่าอะไรเพราะแค่รู้สึกว่าเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรากล้าที่จะพูดกล้าที่จะทำก็โอเคแล้วค่ะ
ความรู้สึกยังไงบ้างที่แบบหลายคนยังเอาประเด็นในเรื่องภาษาเรามามามาเป็นจุดตรงเนี้ยในการที่แบบว่าจะวิพากษ์วิจารณ์เรา
คนเรามันมันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดว่าถ้าเราทำได้ทุกอย่างเป๊ะๆมากๆอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเก่งเกินคนแล้วอะเพราะว่าบางอย่างเราก็ถนัดด้านนี้เราไม่ถนัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็อย่าไปคิดว่า หนูอาจจะถนัดในสิ่งที่พวกเขาไม่ถนัดก็ได้อะไรเงี้ยมันมันก็เป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้ในอนาคตอาจจะมีอิงฟ้าในเวอร์ชั่นที่เก่งเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้นก็ได้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าเพราะว่า ส่วนเวลาที่เราไปที่นู่นน่ะ เวลาเราสัมภาษณ์หรือแบบนักข่าวหรืออะไรก็ตามหรือดาราด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็แบบ say sorry เขาก่อนเลยสำหรับแบบภาษาอังกฤษของเราซึ่งเขาจะแบบเฮ้ยไม่ต้อง worry เลยถ้าคุณมีล่ามหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่กลับกันมาเป็นคนไทยก็จะรู้สึกว่าแบบโอ๊ยมันไม่ cool มันไม่อะไรก็อยากให้ลองเปิดโลกกว้างเยอะๆแล้วก็ลองมีมุมมองใหม่ๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันน่าจะหมดยุคของการบูลลี่กันแล้วเพราะว่าจะไปถึงจุดนั้นได้มันก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละ
ฟ้าเลยเห็นว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการ cast นักแสดงเอออันนี้เราจะมีส่วนในการไปช่วย cast นักแสดงในเรื่องของเรื่องด้วยไหม
เดี๋ยวนี้มี
Lady B
เออ
หนูน่าจะเป็นการช่วย cast ออนไลน์ค่ะเพราะว่ายังถ่ายฆาตกรรมจำไม่ได้ในวันนั้นอยู่
อ๋อ
ไม่จบอีก
เออ
ยังยังยังไม่ได้ปิดกล้องค่ะแต่ว่าพูดได้นะว่าเปิดไปแล้วใช่ค่ะเปิดไปแล้วก็ยังถ่ายวันนั้นคิวลงถ่ายไปตั้งเช้าจนถึงมืดเลยค่ะ
ใช่ฉันก็เปิดแล้วลูก
ใช่ค่ะ
ฟ้าเองหนักใจไหมกับการมารับบท
Lady B เหรอคะ
ใช่
ที่แน่ๆคือก็ต้องมีตารางเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนี่แหละถึงได้บอกว่า มันก็จะมีบางเรื่องที่เราต้องใช้ภาษาจริงๆก็ต้องมีการฝึกแล้วก็มีการลงตารางเรียนล็อกคิวไว้ไว้ไว้สำหรับให้เราแบบเพราะว่า Lady B คือต้องใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะชำนาญมากๆใช่ค่ะก็จะต้องมี การฝึกฝนเรื่องนี้เพิ่ม
เพราะคุณบุญเรื่องเขาไม่พูดไทย
คือในเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีบทสนทนาที่เราจะต้องสอนจันอะไรอย่างเงี้ย
ในเรื่อง
ได้ชมปีนี้ไหม
เพราะฉะนั้น อะไรนะคะ
ปีภายในปีนี้ไหม
ลุ้นว่าอาจจะเป็นสิ้นปีหรือว่าเป็นต้นปีหน้าแต่ในปีนี้เนี่ยจะมีให้ชมอีกหนึ่งเรื่อง
อ๋อ
ที่ยังไม่ได้เปิดตัว
อ๋อ
ใช่ค่ะในช่วงสิ้นปีคิดว่าถ้าถ้าทุกคนได้ทราบ เรื่องก็น่าจะน่าจะเซอร์ไพรส์พอๆกับ Lady B เลยค่ะ
ว้า
ใช่
อันนี้ฟ้าเองได้มีการไปทำการบ้านไหมเพราะว่าพี่วัดเขาบอกว่าเหมือนเขาอยากจะให้ฟ้าในออกมาในลุคนี้คือเป็นเซ็กซี่ที่แพงพยายามจะใช้
ว
mood and tone ในภาพยนตร์ให้มันส่งให้มันดูเซ็กซี่แต่ก็ไม่ใช่แบบโป๊เปลือยเลย
ก็มีการทำการบ้านต้องเรียนค่ะเพราะว่าผู้กับเราเคยเห็น Lady B หรือว่ามาดา คุณบุญเรื่องเนี่ยในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ชายกำกับมาแล้ว สองถึงสาม เวอร์ชันใช่ไหมคะแต่ว่าเวอร์ชันนี้จะเป็นผู้หญิงก็คือพี่ดรีมซึ่งเขาจะมีความ มองความเซ็กซี่ของผู้หญิงที่มันแบบไปอีกขั้นหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำการบ้านถึงแม้ว่าเราจะแสดงละครได้มีมีพื้นฐานการแสดงมาแล้วแต่สุดท้ายพอไปถึงตรงนั้นอะไรเงี้ยบท คุณบุญเรื่องก็ยังไม่ใช่บทที่ง่ายอยู่ดี ยากเหมือนกันต้องทำการบ้านค่ะ
แต่พี่วัดเห็นว่าบอกว่าวันนั้นที่ถ่ายแต่เราก็ใช้เวลาแค่วันเดียว
วันนั้นหนูยัง พูดตรงว่ายังงงๆกันอยู่เลยค่ะเพราะว่ามันจะมีหลายเรื่องติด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 กันอะไรเงี้ยก็ต้องนั่งจูนตัวเองก่อนว่าเออฉากนี้จะต้องเป็นยังไงยังไงยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำเต็มที่ในทุกๆงานค่ะ
เอ๊
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อายืนสวยๆขอโทษ
แต่ว่าไงก็ไม่ฟังวัน